ไอโบมาแล้วนั่นเองนะครับ แต่ในรอบนี้เสือกไม่การันตีด้วยนั่นเอง เย้ครับ จบไม่ต้องคุยเยอะละ จบนะคลิปนี้บ๊ายบาย โอเค เดี๋ยวคุยก่อน เนื่องจากว่าไอโบเนี่ยมันเอ่อส่วนตัวเนี่ยผมเพิ่งลงคลิปไป ส่วนในคลิปที่ผมอัดอ่ะผมอัดเมื่อวาน ผมไม่ได้อัดวันนี้ คือผมก็ไม่รู้หรอกว่าที่มันจะเข้าจริงๆ อัดไปตั้งแต่สองวันแล้ว แต่คลิปอะเสือกทำพลาดก็เลยลบทำใหม่แค่นั้นเอง โอเค เดี๋ยวคุยก่อนสำหรับตู้นี้ถ้าใครจะสุ่มหรือไม่สุ่มก่อน คือเอ่อ อี เอ็กซ์ อ่ะมีติด ไอ ดี ยังไงก็ดี แต่ประเด็นต่อมาเลยก็คือว่าเสือกไม่มีการันตี หรือการเติมก็ไม่มีการันตีเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่ไม่การันตีเลย ผมแบบอะไรของมึงวันนี้ <laughs> คือมันจะคล้ายๆกับตัวยามาโตะวิ่งก่อนหน้านี้มี หนึ่งพันแปดร้อย ใช่ไหมพอมารอบสองอ้าวแม่งไม่มีการันตีว่ะแต่มารอบสามก็มีการันตีใช่ไหมอาจจะเป็นรอบหน้าแทนครับ รอบนี้คือแม่งมาไม่การันตี ผมเลยบอกว่าเป็นไปได้สูงมากที่ตัวนี้มันจะกลับมาเล่นได้ หลังจากที่มาอย่างนี้นะ แม่งยิ่งย้ำว่ามันน่าจะเล่นได้เข้าไปใหญ่เลย อันนี้คือที่ผมคิดเองนะ แต่วงเล็บก่อนว่าเล่นได้ไม่ได้หมายความว่ามันจะเล่นแบบสบายมันคนละเรื่อง เข้าเข้าใจคำนี้กันนะ มันอาจจะเป็นตัวที่รับมือโล่ได้ แค่นั้นโล่ใหม่ได้แค่นั้นเลยเว้ยเออแต่ถามว่าโดนตดได้ไหมก็โดนได้เช่นเดียวกัน และอย่าลืมว่าถ้าไอโบเยอะ หรือไอโบเป็น meta ที่กลับมาเล่นได้คิสรุก็จะกลับมาอยู่ดีแต่ส่วนตัวชอบไหมโคตรชอบครับ เพราะว่าลงไปเราเราจะไม่ได้เจอแค่แบบคิสรุไอโบเซเฟอร์นิกะคือมันจะเจอวนแบบหลายๆตัวเลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนี้คืออาคาอินุก็เจอนะเอ่อน้องงูก็เจอคือเจอหลากหลายมากอย่างเงี้ยคือดีถามผมนะดีโคตรดีเลยโอเค คือสำหรับใครที่จะสุ่มตู้นี้ ผมอยากบอกว่าเน้นหลักๆเลยนะ เราเน้นเอ่อมันเหมือนกับคุณสุ่มคุณสุ่ม legend อ่ะเออผมให้คุณสรุปอย่างนี้ ตู้นี้คือการสุ่มตู้ legend ครับใช้ประมาณแปดร้อยเพชรเกินปะวะ ถ้าผมไม่ไม่พลาดประมาณแปดร้อยนะแปดร้อยหรือว่า หนึ่งพันวะเออประมาณนี้แหละ เอาว่าสรุปอะตู้นี้หลักๆ เราสุ่มเพื่อเอา legend ทำไมอ่ะคุณลองดู rate หนึ่ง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 เพียบเลย เห็นนะเนี่ย วิสโมกนิจิอิจิเห็นนะเห็นนะมีอิโซมีอารามากิคือมีตัวใหม่ๆ ผมเลยอยากบอกว่าเอ่อเน้นแค่ตัว legend เป็นหลักนี่ฟังชัดนะ เป็นหลักนะครับ ส่วนไอโบเนี่ยคือของแถมออกไม่ออกช่างหัวมันดังนั้นถ้าใครจะสุ่มตู้นี้คือเอาไอตัวละครเหล่านี้แหละเป็นหลักอ่ะมีอะไรบ้างคุณดู หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ่ะหรือคุคิวเอาไหมอ่าลูฟี่เอฟโอเอาไหมฟูจิโทระโอเคไปซับขาวได้อ่าวิลสโมกนิจิมีแค่นิจิกับอิจิจิยงจิไม่มีนะอ่าก็เลือกเอาละกันแต่ถามผมเนี่ยเป็นผมข้ามดีกว่านะถ้ามีตัวละครแบบนี้นะข้ามดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวรอตู้แบบขาวล้วนๆมาสุ่มแบบนั้นน่าจะคุ้มกว่าเพราะจากที่ดูอ่ะมันมีแค่ฟีเอฟโอที่ทำแกนไลน์นะครับแกนไลน์โซออนถ้าทำนะถ้าไม่ทำก็คือผ่านเลยแล้วก็แค่ฟูจิโทระสองตัวที่เหลือไม่มีถ้าถามผมนะข้ามดีกว่าสำหรับตู้นี้ก็คือจบไปครับไอโบในรอบนี้ผ่านเลยไม่มีอะไรต้องพูดนะครับโอเคก่อนที่จะคุยเอ่อเรียกว่าจะก่อนจบคลิปดีกว่าผมจะบอกว่าเดี๋ยวผมจะขออนุญาตสุ่มเด้งที่สองกับสามแล้วนะครับเนื่องจากว่าวันนี้ไอโบมันมาคือวันจันทร์เนาะเดี๋ยววันจันทร์หน้าเนี่ยก่อนเราจะรู้อีกหนึ่งทีมันอาจจะเป็นวันพุธก็ได้ผมเลยมองว่า ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องรอเนาะดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวตู้นี้ผมขออนุญาตสุ่มเลยก็แล้วกันนะสี่ร้อยเพชรแล้วก็ เดี๋ยวอ่าตู้นี้ผมสุ่มเอาแค่ถึงร้อยเศษนะครับโอเคงั้นขอเริ่มเลยนะคือหลักๆมันมันเอาเศษอ่ะอ่าหลักๆคือเอาเศษแค่นั้นเองที่เหลือได้อะไรช่างหัวมัน ตาที่ตาที่บอกนะได้อะไรช่างหัวมันนะดังนั้นขออนุญาตข้ามเลยนะครับ อ่าแปดสิบได้รอได้อะไรว่าไป โอเค รอบสองครับ วึบ ได้อะไรช่างหัวมันนะตามที่ผมแจ้งนะหลักๆคือเอาแค่เศษนะครับถือว่าเป็นของแถมเนาะเด้งที่หนึ่งอาคาครับเด้งที่สองคือเศษเนาะก็ร้อยห้าสิบเฮ้ยตัวอะไรใหม่ตัวอะไร ใครวะ <laughs> เลโอ <laughs> นี่กูได้เลโอแล้วเหรอเนี่ย เออเอามาเถอะจังไม่ได้คือบอกบอกบอกแล้วไงว่าเอาเศษอย่างอื่นช่างหัวมันเอาทองอีกแล้วอ่าเป็นอะไรอ่ะลุ้นหน่อยลุ้นหน่อยลุ้นหน่อย มันไม่มีอะไรให้ลุ้นไงมันมันไม่มันไม่ใช่ตู้ อี เอ็กซ์ อ่ะ ก็ไม่รู้จะลุ้นเอาอะไร น่าจะอันเมื่อกี้แหละอืมโอเคโคล่าอิ่ม อ่ะได้แล้วนะครับผมในส่วนของเศษหนึ่งร้อยจบไปนะอันนี้เด้งที่สองนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเพชรได้หนึ่งร้อยเศษทำไมต้องอัดเพราะว่าจะได้เก็บไว้เป็นหลักฐานเนาะหลักฐานอันแรกคืออาคานะอันที่สองคือตู้นี้จบไปแล้วนะอันที่สามคือตู้สีขาวครับสุ่มได้เลยเพราะเนื่องจากไอโบมาดังนั้นเนี่ยถึงสัปดาห์หน้ามันไม่น่าจะมีอะไรแล้วล่ะจนถึงวันจันทร์เกมอาจจะอัพไปทีวันพุธเลยก็ได้อ่ะไม่พุธก็วันพฤหัสอ่ะมันน่าจะมีเอ่อ อี เอ็กซ์ รีรันใหม่นั่นเองดังนั้นไม่มีก็ขออนุญาตสุ่มเลยนะครับเอาใหม่ก่อนตู้นี้ผมจะสุ่มแค่เอาเอ่อเศษตรงนี้เป็นหลักนะ แปดเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เพราะว่าผมจะเอามาใส่สำหรับตัวละครนิกะ นั่นเองนะครับโอเคก็คือเท่ากับสุ่มสามรอบหรือว่าสี่ร้อยเพชรนั่นแหละส่วนถ้าใครอยากสุ่มแบบยาวๆเลยก็ตามสะดวกนะครับส่วนที่เหลือถ้าได้เป็นโอเด้งเป็นไซเป็นอะไรก็ก็ดีได้ไซก็ดีมันเป็นซับถ้าได้ถึงเวลร้อยก็ดีจะได้มีขาแปดตัว อ่าได้สองตัวโอเคแฟรงกี้ ตอนนี้เท่ากับเศษผมน่าจะใช้อยู่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ นะครับผมใช้ได้อีกผมใช้ได้อีกประมาณเท่าไหร่วะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ แล้วอะใช้ได้อีก สองพันเจ็ดร้อย โดยเฉลี่ยโดยเฉลี่ยนะดังนั้นคือถ้าหลังจากนี้มี อี เอ็กซ์ อะไรมาใหม่ผมก็ใช้ได้อีก สองพันเจ็ดร้อย นะครับ เอามาทำไมกูมีแล้วเห็นไหมโปอะ เอาโอเด้งมาดิเออโอเด้งมา โอเด้งให้เวลร้อยไปอ้าวโลอ่าใส่ชัวร์ชัวร์เพราะมันเอาการันตีอยู่ในตู้ใช่ไหมล่ะ ได้อยู่แล้วคิดอยู่แล้วแหละสามรอบยังไงก็ได้แต่จะเวลร้อยไหมอ่ะคงคงไม่ถึงส่วนตัวเชื่อว่าให้ตายก็ไม่ถึงเมื่อกี้รอบแรกนะอันนี้รอบสองนะครับ ขอข้ามเลยเด้ออย่างน้อยเอาให้ดูว่าได้อะไรบ้างนะครับ วึบโอเคได้โลอะไรครับได้โลอะไรโลอะไร ฟ็อกซี่ ใครโอ้โบกี้กูเพิ่งได้ <laughs> มากันเป็นปีแล้วเนี่ยเพิ่งได้อ่าโอเคโบกี้ติดไอดี รีเจนนี่คือเริ่มมีเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ อ้าวโอเด้งเก้าห้าอีกตัวเดียวโกเด้งโอเด้งโอเด้งอีกอีกตัวเดียวผมเวลร้อยละ เอาไปเป็น sup ก็จะมีขาวเจ็ดตัวเนาะ sup ผมน่าจะอยู่ร้อยเจ็ดสิบมั้งมั้งนะเดี๋ยวเปิดนิกะเลยเดี๋ยวค่อยว่ากัน เย้โอเด้งหนึ่งร้อยโอเค ใส่เจ็ดสิบนะครับอันนี้รอบสุดท้ายนะรอบที่สามนะครับสี่ร้อยเพชรตามที่ผมบอกเนาะ เอ่อไซไม่น่าได้แล้วแหละยาก ยาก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 โอเด้งเวลร้อยถือว่าบรรลุเป้าหมายแล้ว โอเครอบนี้อีกหนึ่งรอบนะครับไป ใส่ว่าเฮ้ยแปดสิบ แม่งเอ้ยสุ่มหกรอบนี่เวลร้อยนะ <laughs> โลภความโลภครอบงำ เฮ้ยอีกสามรอบใส่อาจร้อยนะเว้ยถ้าร้อยนี่เป็นซับนะเว้ยเฮ้ยแปดห้าแล้วเว้ยอีกสามตัวอีกสามตัว ไม่ได้แล้วว่ะต้องหยุดต้องหยุดเพชรเก็บไว้ครับเพชรเก็บไว้ก็คือตอนนี้ได้ไซส์เวลแปดห้านะครับก็คือว่ามันมันดียังไงอ่ะ บอกก่อนคือว่า อย่างตอนนี้ เห็นไหมคุณเห็นสีขาวผมป่ะอ่าหมายความว่าตอนนี้โอเด้งก็น่าจะอยู่ในนี้และเป็นที่เรียบร้อยโอเด้งโอเด้งโอเด้งจริงๆก็หวังอยากได้โซโลด้วยนะแต่แม่งไม่ได้อ่ะคุณลองดูดิสมมุติถ้ามันอย่างเงี้ย ซับร้อยเจ็ดสิบแล้วนะ เนี่ยร้อยเจ็ดสิบแหละเออแท็กผมไม่ต้องสนก็ได้เพราะว่าตัวขาวมันเยอะกว่ายังไงก็ร้อยเจ็ดสิบแต่มันไม่ได้ก็ช่างหัวมันเถอะเอาเท่าที่ได้แล้วกันมันได้เจ็ดก็ก็ก็คือเจ็ดอ่ะเออคือคือมันได้แค่เนี้ยก็เล่นแค่เนี้ยจบแค่นั้นนะครับปัจจุบันผมน่าจะเซตเป็นแบบนี้นะสารสีขาวนะเออแล้วก็ที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวรอได้นิกะมาก็เล่นเน้นแค่ตัวเดียว เท่านั้นเองโอเคอันนี้ก็ถือว่าเป็นตามที่คิดแหละไม่มีอะไรมากส่วนเหรียญเดี๋ยวผมทำอะไรยังไงเสร็จแล้วค่อยว่ากันอีกหนึ่งทีก็แล้วกันนะครับผมโอเคโอเด้งเวลหนึ่งร้อยครับจบเป็นที่เรียบร้อยก็สรุปกันตามนี้นะเด้งที่หนึ่งผมอาคาเด้งที่สองได้เศษนะครับเด้งที่สามก็คืออันเมื่อกี้เหรียญนั่นแหละโดยที่เดี๋ยวผมจะเอาเหรียญไปใส่ตัวลูฟี่แล้วก็เน้นสีขาวทั้งหมดเลยเพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้สีขาวเดี๋ยวมันก็มีมาอีกใส่ไปเถอะแบบรวมๆอ่ะไม่มีปัญหาก็คลิปนี้เป็นประมาณนี้แล้วกันถือว่าผมได้สามเด้งไปแล้วนะเด้งที่สี่จะเป็นอะไรหรือเป็นยังไงแบบไหนเดี๋ยวค่อยว่ากันในสัปดาห์หน้าสัปดาห์นี้คงไม่น่ามีอะไรแล้วแหละแล้วก็ผมจะสุ่มอีกทีเมื่อไหร่ใช่ไหมขอตอบไปเลยครับเนื่องจากว่าอันเนี้ยมันออกช่วงกลางเดือนไอ้ตู้เนี้ยมันคือออกกลางเดือนอ่ะเราดูวันที่สิบหกใช่ป่ะหมายความว่าผมจะสุ่มอีกทีอ่ะประมาณวันที่ยี่สิบห้าเลยอันนี้คืออีกทีคือตอนนั้นเลยนะตอนนี้คือข้ามยาวแล้วนะผมจะไม่สุ่มอะไรอีกแล้วนะครับยกเว้นว่าเอ้ยมีตู้เศษหรือตู้สิบอ่ะถ้าตู้สิบก็เด้งที่สี่เนาะแล้วก็อาจจะมีตู้เศษอะไรมาแทนอันนี้อีกหรือไม่เชื่อว่าน่าจะมีส่วนตัวเชื่อว่ามีนะโอเคก็เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันส่วนตอนนี้ยังไม่กล้าตอบอะไรมากประมาณนี้นะนี่คือเป็นหลักฐานเอาให้ดูแล้วนะสามเด้งแล้วเด้อ